ครับเช้านี้เดี๋ยวไปถอดกันชนกันก่อน เอ้ยไม่ใช่กันชน บันไดข้างเนาะ เข้าไปดูกัน ก็บันไดข้างนะครับก็จะมี จุดยึดอยู่น็อต6ตัวนะตรงนี้ มี2ข้างหน้า2ตรงกลาง2แล้วก็ ด้านท้าย อีก2นะครับโอเค ตัวยึด ตรงกลางกับด้านหลังนะมันจะเป็นตัวนี้มันจะเกี่ยวไว้ไหม เมื่อเราถอดน็อตออกมาแล้วเนี่ยมันกันหล่นเนี่ย สองอันนี้เห็นไหม นี่ โอเค โอเค หาตำแหน่งยึดก่อนนะครับ ว่า เราจะ ยึดตรงไหนแล้วเดี๋ยวค่อยมาขยับอีกทีนึง ตำแหน่งนี้นะน่าจะเป็นตำแหน่งที่เข้ายากที่สุดนะครับ เดี๋ยวจะติดสาย ต้องงัดออกมาหน่อยนะครับเพื่อให้เข้ากับด้านนี้ได้นี่ ด้านนี้โอเคนะเดี๋ยวหาตำแหน่งก่อน โอ้อันนี้ยากสุดแหละแต่ว่าได้แล้วโอเค ด้านหน้าเราจะใส่ง่ายหน่อยนะครับเพราะว่ารูเนี่ยมัน เลยละไม่เหมือนด้านหลังเนาะจะติดสายหน่อย ผมว่าโอเคแล้วนะเดี๋ยวจะยึดตำแหน่งนี้แหละตอนแรกว่าจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแต่ว่าดูจาก ตำแหน่งแล้วถือว่า ได้ตำแหน่งที่พอใจแล้ว โอเคครับ เสร็จไปข้างหนึ่งแล้วนะครับ ข้างนี้ก็จะยากที่สุดเพราะว่าจะติดบริเวณถังน้ำมันนะครับ บริเวณนี้นะ ข้างขวาจะง่ายแล้ว ไปโอเคครับไปติดข้างขวากันเลยดีกว่าไป เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการติดตั้งกันชนบันไดเหล็กนะครับ ก็อุปกรณ์นะครับที่ใช้ในการถอดตัว บันไดข้างเดิมนะครับก็ใช้ บล็อกเบอร์ 12 นะครับ ก็ถอดน็อตทั้งหมด 6 ตัวนะตัวนี้ 1 2 3 4 5 6 นะแล้วก็ติดตั้งตัวบันไดเหล็กเนี่ยใช้ประแจเบอร์ 17 นะครับ ให้ดูสภาพกันชนนะครับไอ้บันไดข้างนะครับก็คือเวลาที่เราไปลุยอะครับ เนี่ยเห็นไหม มันจะขูดเห็นไหมมันจะขูดสีด้านท้ายด้านล่างเนี่ยด้านข้างเนี่ยหมดเลยเพราะว่ามันจะเป็นตัวรองรับ พวกที่เป็นแบบหินหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นถ้าเปลี่ยนเป็นตัวนี้ปุ๊บมันก็จะ ช่วยในการป้องกันรถนะครับไม่ให้กระแทกไปที่ สีรถนะบริเวณนี้เนี่ยพวกนี้จะโดนกระแทกบ่อยถ้าเกิดว่าเป็นบันไดเดิมแล้วมันบู้มันบี้ไปโดนรถนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคนที่มองหาบันไดเหล็กอยู่นะครับก็ แบรนด์ไทยตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับ อย่างที่แจ้งไปนะครับ หากสนใจลองติดต่อไปได้นะครับ ที่ ร้านนี้เลยนะครับ ไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ